ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาเปิดโชคเปิดลาภขอพรเนาะค่ะ อยู่วัดหนองอ้อเนาะค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะพี่น้อง ในทุกๆบุญที่เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้องเอฟซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 มื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มากราบไหว้ขอพรหลวงตาเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เดินทางมาวัดหนองอ้อเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากบารมีท่านปู่นาคราชแล้ว กะบารมีหลวงตาอดีตเจ้าอาวาสเนาะค่ะ เพิ่นกะได้มรณภาพไปแล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วกะมีโชคมีลาภย้อนบารมีหลวงตาเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะ ตอนนี้ทางวัดกะกำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเอฟซีผู้ใดผ่านไปผ่านมา อยากมาร่วมทำบุญกะสามารถเดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้อง ณ สถานที่แห่งนี้ ณ วัดหนองอ้อแห่งนี้เนาะค่ะ กะมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ บรรยากาศสถานที่ร่มรื่นแล้วกะสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะจุดที่ผู้ใดที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะพี่น้อง หลวงตาเจ้าอาวาสค่ะ ซึ่งเปี่ยมไปด้วยเมตตาเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่มา หลวงตากะให้โชคให้ลาภเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมัน อย่าลืมมากราบไหว้หลวงตาเนาะค่ะ อยู่ศาลาแห่งนี้ก็สิประดิษฐ์ตั้งอัฐิกระดูกหลวงตาไว้เนาะค่ะพี่น้อง หลวงตาใจดีค่ะ ผู้ใดที่แบบเป็นทุกข์หรือว่าหาทางออกบ่พ้อเนาะค่ะพี่น้อง ลองมากราบไหว้ขอพรเบิ่งสักครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เมื่อวานกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปขอพรท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ อยู่วัดป่าอัมพโลเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยนิมิตความฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นองค์ท่านปู่ก็เลยพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปขอพร ท่านปู่ก็ให้แนวทางโชคลาภมาเนาะค่ะพี่น้อง ที่มาของ 32 เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวจะชี้ให้เบิ่งแป๊บนึง อนุโมทนาสาธุบุญให้หลวงตาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกระดูกอดีตเจ้าอาวาสเนาะค่ะ หลวงตาใจดีเนาะค่ะพี่น้อง มาวัดหนองอ้อกะอย่าลืมเนาะค่ะ จุดนี้คือจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ในการนั่งสมาธิแล้วก็ขอพรเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาน้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้หลวงตาไปพร้อมๆกันค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดมา ลูกหลานขอน้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้หลวงตานะเจ้าค่ะ งวดที่แล้วให้ 2332 มา งวดนี้ก็ขอให้มาตัวเลขตรงกันกับวัดป่าอัมพโล เมื่อวานลูกหลานเดินทางไปกราบไหว้ปู่องค์ดำ ปู่องค์ดำกะเมตตาลูกหลาน ตัวเลขได้มากะตรงกันกับหลวงตา ขอให้มาตัวนี้เด้อหลวงตา ถ้ามาตัวนี้ลูกหลานสิมาร่วมสร้างโบสถ์ เฮ็ดหลังคาเสมาให้ดีๆ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภกับสถานที่แห่งนี้ นับครั้งบ่ถ้วนด้วยเถิด สาธุ อันใดบ่พอได้ก็ให้ได้เด้อหลวงตา อันนี้เห็นแล้วบ่ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ นะ หลวงตา ถ้าอยากได้เลขก็ซื้อเอา 2332 อ่ะ อยู่พาน แล้วมันก็เหลืออีกอยู่ตัวเลข มื้อแลงก็ไปเข้าฝันเอาเด้อหลวงตา บ่เข้าฝันหนูก็ฮู้อยู่ดอกว่ามันต้องมาตัวนี้ ขอให้มาตัวนี้ ตัวเลขในใจหนูนี่แหละ เดี๋ยวหนูจะเดินทางไปทำบุญ วัดเนินตองกับวัดหุบบอน ลูกหลานมาอนุโมทนาสาธุให้ ไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นี่แหละ 2332 ตัวต่อไปมันก็สิออกตัวนั้นล่ะ แต่บ่รู้ตัวใด ไปนอนฝันเอากันมื้อแลง อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ อย่าลืมแวะขอพงขอพรเนาะค่ะพี่น้อง ข้างบนก็จะมีปางพระประธานเนาะค่ะ พระองค์ใหญ่อยู่ข้างบน แต่บ่ได้พาไปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะไปวัดเนินตองกับวัดหุบบอนเนาะค่ะ มื้ออื่นเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง มื้ออื่นจะขึ้นไปยอดเขาชมพู่เนาะค่ะ ขอเพิ่งบารมีปู่องค์ดำนาคราช เพราะว่าท่านปู่องค์ดำนาคราชแห่งยอดเขาชมพู่ก็ให้แนวทางโชคลาภรัฐบาลนับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะ เจี๊ยบบ่อยากเว้าว่ามันจักงวดเนาะค่ะพี่น้อง ก็นับครั้งบ่ถ้วน ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะ บารมีปู่องค์ดำนาคราช บารมีแม่ย่าเกศสิรินธา บารมีแม่ย่าเกศสิรินธรเนาะค่ะ แห่งยอดเขาชมพู่ บารมีปู่เจ้าสมิงพราย บารมีปู่ฤาษีหน้าเสือแห่งยอดเขาชมพู่เนาะค่ะ 14 งวดติดค่ะ เท่าที่นับ และงวดที่เข้ามาก็บ่ได้นับเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ ผู้ใดติดตามข่อยรุ่นแรกๆ อ่ะ น่าจะคุ้นเคยดี ฝั่งทางนั้นกะเพิ่นกำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนาะค่ะพี่น้อง มาได้ค่ะ มาร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นเสมาเนาะค่ะพี่น้อง สามารถขึ้นไปไหว้สักการะได้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะ ได้จับเงินล้าน เดี๋ยวเฮาจะไปเปลี่ยนหลังคาเสมาเนาะค่ะ กะตามนั้นล่ะพี่น้อง ชีวิตกะอยู่แค่นี้ล่ะ บ่ได้มีอีหยังมากมายดอก พาหมู่เจ้าเบิ่งความสวยงาม เบิ่งสถานที่ตามวัดวาอารามเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนั้นกะหม่องเพิ่นสร้างโบสถ์เนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เดินทางต่อไปวัดเนินตองเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่ติดตาม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ จะพาย่างตระเวนเบิ่งเสมา เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ